ในยามที่ท้องฟ้าสงบนิ่ง ปราศจากเสียงใดๆเสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตก็ดังขึ้นอย่างกึกก้อง J-11 เครื่องบินขับไล่ของจีนได้ทะยานขึ้นจากฐานทัพในเสี้ยววินาที มันไม่เพียงแต่สะท้อนถึงพลังของเทคโนโลยี แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงอำนาจทางทหารที่ยากจะมองข้าม J-11 หรือเจี้ยน-11 คือนักรบเหล็กแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ถูกพัฒนาขึ้นโดยอิงจากแก๊สยูโร27 ของรัสเซีย ผสมผสานทั้งความแข็งแกร่ง ความเร็ว และระบบอาวุธล้ำสมัย เป้าหมายของมันไม่ใช่แค่การป้องกันอธิปไตยทางอากาศ แต่ยังต้องการส่งสารให้โลกรับรู้ถึงสถานะของจีนในฐานะมหาอำนาจทางทหารในช่วงหนึ่งของการซ้อมรบที่ทะเลจีนใต้ J-11 ได้รับคำสั่งลับให้ขึ้นบินโดยมีจุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อโจมตี แต่เพื่อแสดงแสนยานุภาพและสร้างแรงสั่นสะเทือนทางจิตวิทยา เส้นทางการบินถูกวางไว้อย่างแม่นยำ ดาวเทียม เครื่องบินรบ และเรือรบต่างจับตาดูการเคลื่อนไหวของมัน เครื่องยนต์ L-31 ทำให้ J-11 ทะยานได้เร็วถึงแมค2 35 หรือมากกว่า 2 เท่าของความเร็วเสียง มันพุ่งทะลุเพดานบิน 18,000 เมตรในเวลาไม่กี่วินาที และเริ่มเตรียมระบบอาวุธ นักบินผู้ควบคุมเครื่องคือหนึ่งในยอดฝีมือของกองทัพอากาศจีนผ่านการฝึกที่เข้มงวดและเชี่ยวชาญด้านการใช้อาวุธต่างๆ ขีปนาวุธ PL-12 ซึ่งเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ ได้ถูกตั้งค่าและเตรียมพร้อมสำหรับการปล่อย นักบินได้ปรับโหมดเครื่องเข้าสู่การโจมตี พร้อมใช้เทคโนโลยีเรดาร์แบบ PASSE Electronically Scanned Array (PESA) วงเล็บปิด ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายจุดพร้อมกัน ข้อมูลถูกรวบรวมและประมวลผลในเวลาไม่กี่วินาที เสียงเตือนในห้องนักบินดังขึ้นเบาๆก่อนที่ปุ่มปล่อยอาวุธจะถูกกด ขีปนาวุธพุ่งออกจากใต้ปีก พร้อมเสียงคำรามที่ทะยานผ่านชั้นบรรยากาศไปยังเป้าหมายจำลองกลางทะเล ในขณะนั้น ระบบควบคุมการยิงของ J-11 ก็ส่งข้อมูลอย่างต่อเนื่องเพื่อปรับวิถีขีปนาวุธให้แม่นยำสูงสุดการควบคุมของ PL-12 ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวมันเองเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องแม่อย่าง J-11 ซึ่งส่งผลให้การโจมตีประสบผลสำเร็จอย่างรุนแรง ภาพจากกล้องแสดงให้เห็นการระเบิดกลางอากาศอย่างแม่นยำ และเสียงระเบิดสะท้อนไปทั่วผืนน้ำ แม้จะเป็นเพียงการซ้อมรบ แต่การแสดงพลังนี้คือสัญญาณชัดเจนว่าจีนพร้อมจะไม่ยอมอยู่ใต้เงาใครอีกต่อไป หลังจากภารกิจเสร็จสิ้น J-11 กลับสู่ฐาน นักบินรายงานผลผ่านคลื่นวิทยุ และข้อมูลทั้งหมดจะถูกนำไปใช้ในการวิเคราะห์สำหรับภารกิจจริงในอนาคตวิดีโอการทดสอบถูกเผยแพร่อย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ สื่อทั่วโลกจับตาดู ประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และแม้แต่สหรัฐอเมริกาต่างก็แสดงท่าทีระแวดระวัง การเคลื่อนไหวของ J-11 ไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญ แต่มันคือกลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่มีเป้าหมายระดับโลก ในจีน ประชาชนรู้สึกภาคภูมิใจ คลิปการซ้อมรบกลายเป็นไวรัล หลายคนมองว่ามันคือตัวแทนความกล้าหาญ ความมั่นคง และศักยภาพทางทหารของชาติในขณะเดียวกัน กลุ่มเรือรบของสหรัฐที่ลาดตระเวนอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกได้รับรายงานจากเรดาร์ถึงการเคลื่อนไหวของ J-11 พวกเขาเริ่มเปลี่ยนรูปขบวนเพื่อเตรียมรับมือ สถานการณ์ที่ดูเหมือนการซ้อมรบธรรมดากลายเป็นจุดเริ่มของการตื่นตัวใหม่ในภูมิภาค นักวิเคราะห์ตั้งคำถามว่า J-11 ต้องการแสดงพลัง หรือส่งสารบางอย่างถึงชาติตะวันตก บางฝ่ายเห็นว่าเป็นการข่มขวัญเพื่อให้คู่แข่งถอยออกจากเขตอิทธิพลจีนการปล่อยขีปนาวุธในครั้งนี้ได้เปลี่ยนภูมิทัศน์ยุทธศาสตร์ของภูมิภาค ทุกสายตาจับจ้อง ทุกดาวเทียมบันทึกข้อมูล และทุกประเทศต่างประเมินตำแหน่งของ J-11 ใหม่อีกครั้ง มันไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่มันคือสัญลักษณ์ของยุคใหม่ในสงครามเทคโนโลยี จีนแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่ได้เพียงแค่ป้องกันตนเอง แต่พร้อมจะแสดงพลังให้โลกเห็นอนาคตของ J-11 ยังไม่หยุดพัฒนา มีรายงานว่ารุ่นใหม่จะติดตั้งเรดาร์ ESA ที่ทันสมัยมากขึ้น น้ำหนักเบาลง ความเร็วสูงขึ้น และระบบอาวุธแม่นยำกว่าเดิม ทุกครั้งที่ J-11 ทะยานขึ้น มันจึงไม่ได้เพียงแค่บิน แต่เป็นการส่งสารไร้ถ้อยคำที่ทุกชาติรับรู้ได้ว่า นี่คืออำนาจหลังการยิงขีปนาวุธ ความเคลื่อนไหวในภูมิภาคเพิ่มขึ้น นักการทูตเริ่มหารือ ประเทศต่างๆ เสริมกำลังทางอากาศ บางชาติเคยเป็นกลางเริ่มรู้สึกว่าต้องเลือกข้าง จีนยังใช้ระบบ Jammer เพื่อรบกวนเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม และอำพรางการเคลื่อนไหวของ J-11 จากสายตาดาวเทียม สร้างข้อสงสัยว่าจีนอาจกำลังทดลองอาวุธล้ำสมัยหรือไม่นอกจากนั้น J-11 ยังร่วมปฏิบัติการกับ U วงเล็บเปิดโดรนวงเล็บปิด โดยให้โดรนนำหน้าและส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ ทำให้ J-11 กลายเป็นศูนย์กลางของระบบรบสมัยใหม่ ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่เป็นเครื่องมือเชื่อมโยงกองทัพทั้งหมด แม้สายตาประชาชนอาจมองว่า J-11 เป็นเพียงเครื่องบินหนึ่งลำ แต่ในมุมมองนักยุทธศาสตร์ มันคือหมัดเหล็กของจีนที่พร้อมจะปล่อยออกเมื่อจำเป็นทุกการเคลื่อนไหวของ J-11 สื่อสารอย่างมีเป้าหมาย ไม่ว่าจะในเชิงยุทธศาสตร์หรือจิตวิทยา มันไม่ใช่แค่เครื่องบินของจีนอีกต่อไป แต่มันคือเสียงคำรามของจักรวรรดิที่กำลังกลับมามีบทบาทบนเวทีโลก หลายฝ่ายเริ่มตั้งคำถามว่าเป้าหมายต่อไปของมันจะเป็นที่ใด ไม่ว่าไต้หวัน หมู่เกาะพิพาท หรือแค่การแสดงแสนยานุภาพในการจัดแสดงอาวุธ ทุกชาติย่อมเข้าใจดีว่า หาก J-11 ออกปฏิบัติการอีกครั้ง มันอาจไม่ใช่แค่การยิงเตือน แต่มันอาจกลายเป็นการปะทะที่เปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาลภายในกองทัพอากาศจีน วิศวกรและนักพัฒนากำลังเร่งมือพัฒนา J-11 ให้ล้ำหน้ายิ่งขึ้น ด้วยการนำ AI มาช่วยวิเคราะห์สถานการณ์รบ ออกแบบโครงสร้างใหม่ที่อากาศพลศาสตร์ดีขึ้น ทำให้ J-11 ซึ่งเคยเป็นเพียงเวอร์ชันจำลองของ Su-27 ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ของจีน มันไม่ใช่แค่บินเร็วหรือยิงไกล แต่เป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์ที่สามารถเปลี่ยนสมดุลของโลกได้ในพริบตา หากวันหนึ่งคุณได้ยินเสียงคำรามบนฟ้าเหนือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมเส้นขาวที่แหวกอากาศผ่านไปอย่างรวดเร็ว อย่าด่วนสรุปว่าเป็นเพียงเครื่องบินโดยสาร มันอาจเป็น J-11 ที่กำลังส่งสารสำคัญในภาษาที่ไม่มีคำพูด แต่ทุกคนเข้าใจ นั่นคืออำนาจและ J-11 ได้กล่าวคำนี้อย่างชัดเจนและทรงพลังแล้ว ในขณะที่การปะทะยังไม่เกิดขึ้นจริง บรรยากาศแห่งการแข่งขันและการเตรียมพร้อมกลับเข้มข้นขึ้นทุกขณะ ทุกประเทศในภูมิภาคต่างเร่งพัฒนาระบบป้องกันภัยทางอากาศใหม่ๆ เพื่อตอบโต้ภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นจากการเคลื่อนไหวของ J-11 อย่างไม่คาดฝัน หน่วยข่าวกรองจากหลายชาติเริ่มวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับการติดตั้งอาวุธในแต่ละรุ่นของ J-11 ว่าแตกต่างจากเดิมอย่างไร พวกเขาค้นพบว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ของ J-11 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวควบคุมการยิง แต่ยังสามารถแฮกหรือรบกวนระบบสื่อสารของศัตรูในระยะใกล้ได้อีกด้วยเครื่องบินที่ครั้งหนึ่งถูกมองว่าเป็นเพียงการเลียนแบบจากแบบแปลนของรัสเซีย บัดนี้ได้พัฒนาเกินขีดจำกัดเดิม กลายเป็นเครื่องบินที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคอย่างแท้จริง มีการปรับแต่งระบบอินฟราเรดตรวจจับแบบ Burst วงเล็บเปิด Infrared Search and Track วงเล็บปิด ที่สามารถตรวจจับเครื่องบินข้าศึกที่ซ่อนตัวจากเรดาร์ได้แม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีสัญญาณรบกวนสูง นอกจากนี้ ระบบป้องกันตนเองของ J-11 ยังสามารถปล่อยเป้าลวงด้วยเทคโนโลยี Jammer แบบปรับเปลี่ยนความถี่ได้ในเวลาเรียนไทยการฝึกของนักบินจีนก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน พวกเขาไม่ได้รับการฝึกในแบบดั้งเดิมเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงการจำลองสถานการณ์ในโลกไซเบอร์ การรับมือกับสงครามอิเล็กทรอนิกส์ การควบคุม UAV และการประสานงานแบบเครือข่ายระดับกองทัพแบบ Network Centric Warfare ทุกบทเรียนของพวกเขาไม่ใช่แค่การบิน แต่คือการเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการรบอัจฉริยะที่ทำงานร่วมกับระบบอัตโนมัติและ AI ในขณะที่ประชาคมโลกยังคงจับตา จีนได้ประกาศการพัฒนา J-11 รุ่นใหม่ที่มีชื่อชั่วคราวว่า J-11D ซึ่งจะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Stealth ระดับต้น มีลักษณะการออกแบบที่เน้นการลดการสะท้อนเรดาร์ ทั้งรูปร่างของลำตัว การใช้วัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์ และช่องอากาศที่ปรับองศาอย่างชาญฉลาด เสริมด้วยการบรรทุกอาวุธภายใน วงเล็บเปิด Internal Weapon Bay วงเล็บปิด ซึ่งทำให้ J-11D มีลักษณะการโจมตีแบบสายฟ้าแลบโดยไม่ถูกตรวจจับจนกว่าจะสายเกินไปในด้านการประสานงานข้ามหน่วย J-11 ยังสามารถทำงานร่วมกับระบบป้องกันชายฝั่ง ป้อมปืนต่อต้านอากาศยาน และระบบเรดาร์ภาคพื้นได้อย่างไร้รอยต่อ พวกมันสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันในระดับวินาที ทำให้การตอบสนองของจีนในภาวะฉุกเฉินมีประสิทธิภาพสูงขึ้นมาก แม้แต่ระบบการควบคุมอากาศจากเรือบรรทุกเครื่องบินของจีนก็สามารถสั่งการให้ฝูงบิน J-11 เปลี่ยนรูปขบวน หรือหลบหลีกการล็อกเป้าจากขีปนาวุธได้ทันทีในสายตาของนานาประเทศ J-11 จึงกลายเป็นมากกว่าแค่เครื่องบินขับไล่ มันคือจุดเริ่มต้นของยุทธศาสตร์การควบคุมเวหาวงเล็บเปิด Air Dominance วงเล็บปิด ของจีนอย่างแท้จริง หลายฝ่ายเชื่อว่าการเคลื่อนไหวของ J-11 ในอนาคตอาจไม่ใช่แค่ในทะเลจีนใต้ แต่จะขยายไปยังเส้นทางการบินนอกชายฝั่งของญี่ปุ่น ใกล้ไต้หวัน หรือแม้แต่พื้นที่พิพาทในทะเลจีนตะวันออกแน่นอนว่า ความก้าวหน้าเหล่านี้ไม่ได้มาโดยปราศจากคำวิจารณ์ หลายประเทศเริ่มออกมาตรการตอบโต้ เช่น การฝึกซ้อมร่วมระหว่างกองทัพอากาศญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา การติดตั้งระบบป้องกันภัยขั้นสูงเช่น Aegis Ashore และการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่เช่น F-35M ซึ่งแม้จะมีความทันสมัยแต่ยังต้องรอการทดสอบภาคสนามหลายขั้นตอนเพื่อให้เทียบเท่าความพร้อมของ J-11 ในขณะเดียวกัน ภายในจีนเองก็กำลังวางแผนที่จะให้ J-11 เข้าร่วมกับระบบ AI แบบ Cloud-based Command ซึ่งจะวิเคราะห์ข้อมูลจากทุกทิศทางแบบรวมศูนย์ผ่านคลังข้อมูลกลาง ทำให้ J-11 สามารถตัดสินใจแบบกึ่งอัตโนมัติในสนามรบ ลดภาระของนักบิน และเพิ่มความแม่นยำในการยิง ในอนาคต J-11 อาจไม่ได้ถูกควบคุมโดยมนุษย์อีกต่อไป แต่โดย AI ที่เรียนรู้จากสถานการณ์จริงหลายร้อยพันรูปแบบคลังอาวุธของ J-11 ก็ได้รับการพัฒนาให้มีความหลากหลายและยืดหยุ่นมากขึ้น ทั้ง PL-15 ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกล ที่มีพิสัยเกิน 200 กิโลเมตร และสามารถล็อกเป้าได้แม้เป้าหมายจะซ่อนตัวอยู่หลังภูเขาหรือสิ่งกีดขวาง รวมถึงอาวุธปล่อยนำวิถีจากภาคพื้น เช่น CM-102 ที่สามารถโจมตีเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามได้โดยตรง การผสานอาวุธหลากหลายเหล่านี้ทำให้ J-11 มีความสามารถในการทำลายล้างสูง และเหมาะสมสำหรับภารกิจที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางอากาศ ป้องกันตนเอง หรือทำลายโครงสร้างพื้นฐานของศัตรูขณะที่เทคโนโลยีทางทหารพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว เสียงของ J-11 ก็กลายเป็นเหมือนเสียงเตือนที่ทั่วโลกต้องรับฟัง ทุกการบินขึ้นของมันอาจหมายถึงการซ้อมรบ หรืออาจเป็นการเริ่มต้นของบทใหม่ในสมรภูมิทางอากาศ โลกในยุคนี้ไม่ได้ถูกกำหนดด้วยจำนวนเครื่องบินอีกต่อไป แต่ด้วยข้อมูล ความเร็ว และความสามารถในการตัดสินใจอย่างแม่นยำ และ J-11 กำลังเป็นสัญลักษณ์ของยุคที่จีนไม่ใช่ผู้ตามอีกต่อไป แต่คือผู้เล่นตัวจริงที่พร้อมจะก้าวขึ้นเป็นผู้นำในที่สุดแล้ว ไม่ว่าคุณจะมอง J-11 ว่าเป็นภัยคุกคามหรือผลงานทางวิศวกรรมที่น่าทึ่ง มันก็ได้ส่งสารที่ไม่อาจมองข้าม นั่นคือ จีนจะไม่ยอมถอยหลัง และพร้อมจะใช้ทุกเครื่องมือที่มีเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนเองอย่างถึงที่สุด เสียงของมันบนฟ้าไม่ใช่แค่เสียงของเครื่องยนต์ แต่คือสัญญาณแห่งยุคสมัยที่กำลังเปลี่ยนผ่าน และในความเงียบสงบก่อนพายุครั้งต่อไป J-11 จะเป็นหนึ่งในจุดเริ่มที่ทุกสายตาต้องจับตามองอย่างไม่มีข้อยกเว้นนาง